เอาเลยครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่เกม ARK Survival Evolved เช่นเคยนะครับสำหรับใครที่อยากจะให้สร้างบ้านนะครับ รับรองว่าวันนี้นี่จัดเต็มกันแน่นอนครับผม แล้วเราก็ไม่ได้สร้างบ้านธรรมดาด้วยครับ เราจะมาสร้างบ้านใต้น้ำกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้สุดยอดมากๆ โอเค ก็เดี๋ยวก่อนที่จะไปสร้างบ้านกันนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าอุปกรณ์ที่เพิ่มมาใหม่นะครับใช้ทำอะไรบ้าง ตอนนี้ก็จะมีอันนี้นะครับ1อัน ตัวนี้ก็จะเป็นบ้านที่ใช้อยู่ใต้น้ำนะครับ แล้วก็จะมีจุดที่เราจะสามารถเปิดเพื่อดำลงไปด้านล่างได้ด้วยนะครับ มันจะมี 2 อัน แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวที่ใช้เป็นฐานนะครับ เราจะใช้ร่วมกับ generator ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยเราหายใจในน้ำได้ครับผม โอเค เราต้องการพวก element อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะขอพูดถึงแค่ 3 อย่างนี้ก่อนนะครับสำหรับ part นี้ จริงๆมันก็ยังมีอีก 2-3 อย่างนะที่เพิ่มเข้ามา มันยังมีเครื่องย้ายนะครับ ที่สามารถย้ายคนไปพร้อมๆกันได้ด้วย แต่ว่าไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปสร้างตรงไหนครับ อาจจะเป็น bug หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ โอเค วันนี้ก็เอาแค่บ้านใต้น้ำก่อนดีกว่า จุดที่ผมจะสร้างนะครับ ก็จะเป็นด้านนี้เลย เคยบอกไว้เมื่อ part ก่อนนะครับ เราจะทำการวางไอ้ตัวนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะเรียกว่าไอ้กล่องสี่เหลี่ยมก็แล้วกันนะ ตู้คอนเทนเนอร์ครับผม เราจะต้องวางขึ้นมาตรงนี้ครับ ต้องเล็งให้ตรงนิดนึง โอเคครับ อันนี้คือจุดแรกใช่ไหม วางต่อไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นด้านบนได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ก็ต่อออกมานะครับ ด้านนี้ ตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เนี่ย มันบอกว่าต้องการจุดที่เชื่อมต่อกับน้ำด้วย อ๋อ แสดงว่าถ้าเกิดมันขึ้นมาเหนือน้ำแบบนี้ก็ไม่ได้นะครับ มันต้องอยู่ในน้ำพอดีเหรอ โอเค ถ้างั้นก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยดีไซน์กันใหม่ก็ได้ ต่อมาทางด้านนี้ก่อน โอเคครับ เอาแค่นี้ก็พอ แล้วก็ยาวมาตรงนี้ครับ โอเค เราจะทำการวางฐานไว้ก่อนนะครับ ส่วนทางด้านบนก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ตอนนี้เอาด้านล่างไปก่อน แล้วก็เมื่อกี้ขาดตรงนี้อยู่1จุดนะครับ โอเค ได้หรือยังเนี่ย ยังไม่ได้นี่ครับ ก็สำหรับบ้านใต้น้ำก็คงจะไม่สวยมากครับ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับกล่องสี่เหลี่ยม แต่ว่าเราสามารถที่จะตกแต่งด้านในได้ครับ ส่วนวิธีการตกแต่งก็เดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้หลังจากที่เราได้ส่วนแรกนะครับ ทีนี้ก็ยิงยาวลงมาด้านล่างเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้นี่อาจจะยากนิดนึง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้ก็ต้องต่อยื่นลงมาอีกนะครับ โอเค ยื่นมาทางด้านนี้เลย ผมว่าผมจะใช้เป็นการยื่นแบบอย่างนี้ดีกว่า ถ้าจะเอาให้ดีก็เราทำเป็นเล็กๆก็ได้นะเนี่ย ยื่นมาตรงนี้ก่อน แล้วก็ตรงนี้ต่อเป็นแบบว่าทางเดียวนะครับ เพื่อเป็นจุดคล้ายๆกับเชื่อมต่อนะครับผมตรงนี้ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ไอ้ตรงนี้นี่จะเอาไงดีเนี่ย ไอ้ตรงนี้ขอเป็นเสมอกันดีกว่านะ โอเคครับ ช่วงนี้จะใช้เป็นแบบว่าเสมอกันนิดนึง วางต่อไปครับผม ถ้าเกิดว่าแบบนี้นี่เราน่าจะทำเป็นตู้ปลาได้ด้วยนะเนี่ย มาลองคิดกันดูอีกทีนึงนะครับ น่าจะทำอะไรได้แบบหลายอย่างนิดนึง โอเค แล้วก็จากจุดตรงนี้นะครับ ยิงยาวมาทางนั้นนี้ แล้วเราก็จะต้องใช้จุดเปิดนะครับ จุดหนึ่ง น่าจะต้องเป็นจุดนี้ โอเคครับ มันจะได้ลงด้านล่างได้ด้วย โอเค พอเราได้จากจุดนี้นะครับ ให้ต่อลงมา ต่อลงมาด้านล่างเรื่อยๆเลย ลงมาลงมา มันอยู่ที่ว่าเราจะเอาใหญ่แค่ไหนนะครับ ผมก็จะเอาไม่ใหญ่มาก แต่จะให้ลงลึกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ก็กำลังดีครับ แล้วก็ทีนี้ดีไซน์กันเลยครับว่าจะเอาแบบไหน จุดตรงนี้ก็จะวางให้เป็นแบบลักษณะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมนะครับใหญ่ๆเลย แตกมา2ทางดีกว่า โอเค แตกมา2ทางแบบเท่าๆกันนะครับ ผมจะกะๆเอาก็แล้วกันขี้เกียจนับนะครับ ประมาณนี้ก็น่าจะได้มั้ง โอเค คิดว่าน่าจะได้เลยครับ ทีนี้ก็ขยายนะครับ จากจุดตรงนี้นี่ให้เต็มพื้นที่ไปเลยครับ ขยายได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไปเลย ก็ตอนนี้ก็อาจจะมองเห็นไม่ค่อยเป็นรูปร่างเท่าไหร่นะครับ เป็นโครงเหล็กอยู่ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเสร็จนี่รับรองว่าแจ่มแน่นอนนะครับ วางต่อไปเรื่อยๆ โอเค ตอนนี้ชุดแรกเราก็วางจะหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้มาต่อชุด2กันเลย มันน่าจะยังเหลืออีก100มั้ง ทีนี้ก็เตรียมออกมาอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้อีก100 เฮ้ย เดี๋ยวทำไมหล่นนะ เดี๋ยวก่อนดิ อ๋อ ไม่ได้กด spacebar นะครับ ร่วงเลย ผมว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมไปรอบแรกนี่ไม่พอแน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาเอาอีก100ดีกว่าสำหรับไอ้กล่องคอนเทนเนอร์นะครับ อันนี้ ผมก็ craft เอาไว้หมดแล้ว เข้ามาในส่วนของ Inventory นะครับ เลื่อนลงมาหาดูอยู่ไหนเนี่ย อย่าบอกนะว่าผมเอาไปหมดแล้ว เฮ้ย เอาไปหมดแล้วเหรอ โอ้โห พลาดครับ เดี๋ยว craft มาใหม่เลยดีกว่า ไม่เป็นไรครับ เข้ามาในส่วนของโฟลเดอร์ แล้วก็เข้ามาที่ Structure นะครับ แล้วก็ Text โอเค มันก็จะเป็นอันนี้ครับที่เราต้องการ คลิกขวาไปครับ มันก็จะเลือกได้นะครับว่าเราจะ craft กี่อัน หรือว่าจะ craft หมดเลยก็ได้ โอเค ผมเอาหมดเลยดีกว่า ตอนนี้ก็ได้มา100นะครับ ระหว่างที่เรารอก็ไปวางไอ้100อันอันนี้เลยดีกว่า โอเค กระโดดลงมาอย่างว่องไวนิดนึง ไปวางกันต่อเลยครับ แต่ก็ไม่แน่มันอาจจะพอก็ได้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค แล้วก็กระโดดลงมาเลยครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างนะครับ ดูดีมากขึ้น ทำไปทำมาผมว่าคล้ายๆกับฐานทัพของอัมเบลล่าเลยนะ <laughs> เรียกซะดูดีเวอร์เกิน โอเค วางกันต่อเลยครับ วางลงมาเรื่อยๆ เดี๋ยวผมจะขยายชั้นบนก่อนดีกว่านะ เอาทีละชั้นนะครับ ในส่วนของด้านล่างนี่น่าจะเป็นจุดที่เราจะเลี้ยงปลาด้วยครับผม อาจจะเป็นพวกปลาฉลามอะไรพวกเนี้ย ก็สำหรับในจุดเลี้ยงปลานี่เราก็ไม่ต้องวางเป็น generator ไปนะครับ ปล่อยให้มันเป็นน้ำไปเลยครับผม มันสามารถล้อมได้ด้วย ตอนนี้ผมว่าจุดที่ยากที่สุดน่าจะเป็นจุดนี้นะครับ เราจะต้องมาวางจุดนี้ก่อนเพื่อความชัวร์นะครับ โอเค ไล่ลงมาด้านล่างเลย แล้วก็ จุดตรงนี้นี่จะต้องมีจุดปล่อยนะครับ เราลงอยู่1จุด น่าจะเป็นจุดนี้มั้งโอเค ได้อยู่นะครับ ให้เราทำการว่าวางจุดปล่อยไปเลย ผมจะวางจุดปล่อยไว้แบบว่าทั่วเลยนะครับ เอาเป็นแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวที่เหลือก็จะเป็นแบบว่าธรรมดานิดนึง วางมาเรื่อยๆครับ ให้มันขนานกับด้านบนโอเค วางมาต่อ มาสุดอยู่แค่นี้เหรอ โอเคครับมาสุดอยู่แค่นี้ครับไม่เป็นไรครับ ทีนี้ก็ยิงยาวขึ้นด้านบนกันเลยเดี๋ยวจุดไหนเกินก็เราจะ demolish ออกนะครับเอาให้มันเท่าๆกัน โอเคเฮ้ยเดี๋ยววางผิดนิดนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตรงนี้ออกนะครับ เหมือนผมจะวางเกินไป1ล็อกเนี่ยตอนนี้ โอเคล็อกที่เกินนี่ก็เอาออกไปเลยมั้ง จริงๆเราจะเว้นว่างไว้แบบนี้ก็ได้นะครับมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่าเราทำไปแล้วนี่โอเคไม่เป็นไรครับ จุดไหนไม่ได้ก็ปล่อยมันไป อาจจะดีไซน์เป็นออฟฟิศก็ได้ครับส่วนเกินโอเคทีนี้ก็มาวางนะครับที่เหลือกันต่อเลย ผมจะเน้นเป็นด้านล่างนี้ก่อนดีกว่ามั้งตอนนี้วางไปวางมาก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับแต่ว่าจะงงๆนิดนึงอาจจะมีการวางผิดบ้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเป็นโครงเหล็กธรรมดาเวลาอยู่ในน้ำนี่ก็มันใสนะครับทำให้เราไม่รู้เลยว่าเราวางไปหรือยังเนี่ย เมื่อกี้ผมก็วางซ้ำไปหลายรอบมาก ผมคิดว่าอุปกรณ์ที่เราเตรียมมาน่าจะพออยู่นะครับ อันนี้ก็ไปเอา100ที่2มาแล้วนะครับที่เราเพิ่งผลิตไปเมื่อกี้ ผมว่าน่าจะพออยู่ เป็นไงบ้างเนี่ยตอนนี้ โอเคได้ไหมน่าจะได้อยู่มั้ง แล้วก็ไล่ยาวมาทางด้านนี้เลยนะครับ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น โอเคจุดนี้ต่อ งงๆอยู่เหมือนกันเนี่ยระวางทั่วหรือยังไม่รู้นะครับ น่าจะทั่วอยู่มั้ง ตอนนี้ก็เหลือแค่ด้านล่างนะครับตรงนี้นิดเดียวโอเคทีนี้ก็ไล่วางกันต่อเลยครับผม เดี๋ยวจะวางแนวยาวไปเลยดีกว่าแนวยาวนี่น่าจะง่ายกว่าครับ โอเควางประมาณนี้อันนี้ก็คือโครงสร้างทั้งหมดที่เราวางมาเมื่อกี้นะครับ ดูแบบว่าเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นทีนี้ก็วางกันต่อเลยนะครับ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเอง โอเคแล้วก็จุดตรงนี้ น่าจะเป็น2จุดนี้มั้ง มันมองยากเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมใช้เป็น generator ไปเลยดีกว่ามั้ง เราจะต้องวาง generator นะครับไป1จุดเอาเป็นจุดไหนเดีย ต้องหาพื้นที่ก่อนนะครับ หาพื้นที่แบบว่าเหมาะเจาะสักนิดนึง เอาเป็นช่วงนี้ก็ได้มั้ง เอาเป็นช่วงนี้ก่อนนะครับ1จุด เพื่อให้แบบว่าเราอยู่ด้านในได้โอเควางไปครับแล้วก็ใส่เป็น element ไปเลยนะครับ element เราอยู่นี่โอเค ใส่ไปนิดนึงพอแล้วก็เปิด power ครับผม โอเคเรียบร้อยครับหลังจากที่เราเปิด power ก็จะมีรูตรงนี้ครับสามารถลงได้แล้วก็ขึ้นมาได้ครับ โอเค ขึ้นมาก่อนดิ ขึ้นมาแล้วก็มายืนตรงนี้ครับส่วนในจุดตรงนี้ที่มันปิดเอาไว้ครับเราสามารถเปิดได้ครับโดยการกดตรงนี้นี่เลยครับ แล้วก็เปิดไปเรื่อยๆไง เปิดให้เป็นห้องไปเลยครับผม เปิดมาเปิดมา เดี๋ยวผมจะต้องทำการแบบว่าย้ายจุด generator ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เปิดมาก่อน โอเคเปิดมาเรื่อยๆ และนี่ก็คือวิธีสร้างนะครับฐานทัพใต้น้ำ ข้างบนตรงนี้ก็เปิดได้เช่นกันนะครับ แต่ว่าต้องกระโดดขึ้นไปสูงหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันหลุดอ๋อตรงนี้เราไม่ได้ใส่ไปที่นี่ โอเคไม่เป็นไรครับจะได้วางไปด้วยเลย แล้วก็วางไปตรงนี้ใช่ไหม น่าจะเหลือแค่ช่องนี้แล้วมั้งโอเคครับ พอวางจากจุดนี้ก็เราปิดของเก่าก่อนนะครับโอเค ปิดของเก่าแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนึง เปิดไปครับแสดงว่าจุดตรงนี้นี่ พื้นที่ไม่พอแน่นอนเลยเนี่ย เราจะต้องใช้เป็น generator เพิ่มนะครับ generator นี่ผมจะวางจุดไหนอีกจุดหนึ่งดี เดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่ามันจะสามารถขยายได้นี่ ขยายมันใหญ่กว่าเดิมนะครับลองขยายดูดิ โอเคเป็นไงเรียบร้อยครับได้แล้วนะครับตอนนี้ เมื่อกี้ตอนแรกตรงนี้มันไม่มีนะโอเค แก้ไขไม่ยากเท่าไหร่ครับ แล้วก็เปิดไปเลย ส่วนในรูตรงนี้นี่เราปิดได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะลองดูก่อนนะครับปิดได้ไหมอ๋อมีล็อกกับ unlock นะครับ มันน่าจะเป็นรูปร่างของน้ำแบบนี้มั้งจะได้กระโดดลงไปได้เลย โอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ด้านล่างนี้ก่อนแล้วกันนะ มันจะได้ดูแบบว่าน่าอยู่นิดนึงครับ เปิดไปแบบนี้แหละเปิดไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะครบโอเคครับตอนนี้ด้านในช่วงล่างแล้วก็เปิดนะครับพื้นที่เรียบร้อยแล้วครับทีนี้ก็จะได้มาวางต่อนะครับรอบนี้ก็จะวางได้ง่ายขึ้นครับผมโอเค เพราะว่าเวลามันเป็นโครงเหล็กนี่จะวางยากนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เหลือไม่เยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาต่อกันให้เสร็จไปเลยครับวันนี้ รับรองว่ายิ่งใหญ่แน่นอน แต่คิดว่าในส่วนของการตกแต่งด้านในก็คงจะไม่ได้นะครับสำหรับ part นี้ เนื่องจากว่าค่อนข้างจะกินเวลานานนิดนึงครับการสร้างฐานทัพอะไรพวกเนี้ย โอเคเพราะว่ามันก็เป็นของใหม่ด้วยผมอาจจะยังสร้างไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็น่าจะเก่งแล้วแหละโอเค วางไปก่อนนะครับ เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นเอง คาดว่าตรงนี้น่าจะเป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะครับ วางมาวางมาอีกนิดเดียว ก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับหลังนี้ครับ โอเค น่าจะเหลืออีกประมาณ4กล่องนะครับ ได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคครับเรียบร้อยครับเสร็จแล้วครับฐานทัพใต้น้ำ ที่เหลือก็แค่ตกแต่งอย่างเดียวนะครับ สำหรับจุดที่เราอยากจะเปิดก็ตอนนี้ด้านล่างนะครับผมเปิดไว้แล้วเวลาเข้ามาก็มาเข้าตรงนี้ครับ เดี๋ยวเข้ายานนิดนึงโอเคกระโดดขึ้นมาเลยนะครับแบบนี้ ส่วนข้างบนตรงนี้ก็ยังไม่ได้เปิดนะครับวิธีเปิดก็ให้เราออกมาด้านนอกก่อนนะครับออกมาตรงนี้ครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละโอเคขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เปิดน้ำนะครับเปิดน้ำก่อน เปิดไปแบบนี้ครับเรียบร้อยครับ พอเราเข้ามาเราก็กดปิดนะครับสำรวจตรงนี้ แล้วก็ปิดโอเคเราก็จะสามารถยืนได้นะครับ มันอยู่ที่ว่าใครจะทำให้มันแบบเป็นยังไง ผมคิดว่ามันน่าจะใช้ร่วมกับพวกแรมอะไรพวกนี้ได้ครับ โอเคเดี๋ยวผมเปิดตรงนี้ไว้ก่อนดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปเตรียมแรมนะครับแล้วก็ ladder มาดีกว่า ตรงนี้ก็เปิดไปเลยครับ เปิดออกไปเดี๋ยวจะได้เข้ามาทางนี้ได้ ไอ้พวก ramp อะไรพวกนี้ก็ผมเตรียมไว้หมดแล้วนะครับ จะอยู่ในตัวของนกยักษ์นะครับ ตอนนี้ ไปเอา ramp แล้วก็เอาพวก ladder มาด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ร่วมกับพวก foundation ธรรมดาได้หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าจะได้นะครับ ต้องลองดูก่อน ตอนนี้พวกนี้ก็เก็บไปเลยนะครับ เมื่อกี้มีการวางผิดพลาดนิดหน่อย ต้องการ ladder มาก่อน โอเค อันนี้เอาออกไปเลยมั้ง ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ มี ladder แล้วก็มีเสานะครับ แล้วก็มี ceiling ceiling อยู่ไหนเอ่ย น่าจะเป็นอันนี้มั้ง โอเคครับ เอามาสักนิดสักหน่อย เพราะว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ทีนี้ลำดับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาวางเป็น generator กันเลยนะครับ ผมจะวางไว้จุดนี้ก็แล้วกัน โอเค แล้วก็ใส่เป็น element ไปเลยนะครับ เอา element ใส่ไปครึ่งนึงเลยรอบนี้ แล้วก็เปิดเครื่อง เอาละครับ หลังจากที่เราเปิดเครื่องก็ตรงนี้นะครับ จะสามารถเข้าไปได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะขยายใหญ่แค่ไหนนะครับ ตอนนี้ผมต้องการแบบว่าให้ขยายแบบสุดๆไปเลย โอเค พอขยายแบบสุดๆแบบนี้ก็ด้านบนนะครับ จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ผมจะลองวางเป็นเสา pillar ดูนะครับ มาดูกันว่ามันจะใช้ร่วมกันได้หรือเปล่าเนี่ย ตอนนี้สรุปเลยก็คือว่าไอ้พวก foundation นะครับ บนบกก็ไม่สามารถใช้ร่วมกับอันนี้ได้เลยครับ มันจะเป็นแบบว่าแยกกันนะครับ คนละส่วน โอเค ทีนี้จุดต่อไปก็เรามาสร้างนะครับ ตรงนี้ก่อนดีกว่า ผมจะเปิดตรงนี้ครับเพื่อเข้ามาด้านในก่อน โอเค พอเข้ามาด้านในก็ปิดตรงนี้ไปเลยครับ อันนี้คือทางเดินที่ใช้เชื่อมต่อนะครับ ไปยังฐานทัพด้านล่าง โอเค แล้วก็ปิด เปิดด้านนี้เลยครับ เปิดไปเรื่อยๆ ขอให้มันใช้กับบันไดได้ด้วย ถ้าเกิดว่ามันใช้กับบันไดไม่ได้นี่จะยุ่งนิดนึงครับ มีปัญหาเลยทีเดียว ความหวังที่เราสร้างก็ล้มเหลว ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เหมือนจะไม่ได้เว้ย เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อนดิ มันจะต้องเอายังไงดีอะอันนี้จริงๆผมก็ใช้เป็นแบบว่าเปิดรูแล้วไม่ใช่เหรอ ผมกลัวว่าผมจะหล่นเลยดิ เดี๋ยวลองยืนดูใหม่ก่อนดิ ต้องเปิดตรงนี้ก่อน ไม่ได้ไม่ได้ โอเค ลองเปิดดูนะครับ ผมหล่นหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นี่ไงได้เลยครับ โอเค พอเปิดตรงนี้ก็ใช้เป็น ladder ได้หรือเปล่า ladder ladder เหมือนจะได้เว้ยเฮ้ย แต่ว่ามันไม่ตรงนะครับ มันไม่ตรงกับไอ้ขอบตรงรูตรงนี้ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็รู้แล้วครับว่าปัญหาที่เราเกิดขึ้นนี่เราจะแก้ไงนะครับ ต้องปิดตรงนี้ไปก่อน แล้วก็ไอ้จุดที่เราวางไว้นะครับ อันนี้ให้แทรกด้วยของเก่าไว้นะครับ แทรกได้หรือเปล่าเนี่ย ถ้าแทรกไม่ได้ก็เดี๋ยว demolish ไปเลยครับ ตรงนี้ โอเค demolish ไปครับ แล้วก็วางใหม่ วางใหม่ลงไปครับ เรียบร้อยครับผม ส่วนอันนี้ก็แก้ไขลงไปใหม่ แล้วก็เปิดประตูตรงนี้มา เปิดมาแล้วก็ปิดนะครับ ผมว่ารอบนี้ได้แน่นอน โอเค แล้วก็ตรงนี้เปิดออกนะครับ จุดตรงนี้ก็จะเป็นบันไดเลย ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร เดี๋ยวต้องเปิดรูด้านล่างนี้ก่อน เฮ้ยหล่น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 โอ้โหเกือบไปเหมือนกันมายืนตรงเหลี่ยมตรงนี้ได้ บันไดต้องอยู่ตรงนี้ครับโอเค ตอนนี้ได้สูตรได้แผนแล้วครับเดี๋ยวค่อนข้างจะวางยากนิดนึง โอเคครับผม ต่อบันไดลงไปด้านล่างนะครับเรื่อยๆแต่อาจจะมีปัญหานิดนึง เพราะว่ามันจะหล่นนี่ดิ โอเคไปครับ อ๋อเราก็จะหล่นมาแค่ล็อกเดียวนี่หว่าไม่ยากไม่ยากโอเคครับรู้สูตรแล้ว ลืมไปว่ามันจะมีล็อกกันเอาไว้อยู่ผมก็ตกใจไป โอเคแล้วก็ลงมาแบบนี้ครับลงมาเรื่อยๆจนถึงชั้นล่างของเราเลยนะครับ เปิดมา โอเค มันก็จะดูแบบว่าเสียวๆนิดนึง ค่อนข้างจะสูงเลยนะครับตรงนี้ มาถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย มันยังไม่ถึงนี่หว่าอ๋อนี่ไงสิ้นสุดชั้นนี้ครับโอเค ชั้นนี้เนี่ยเป็นชั้นสุดท้ายแล้ว เรียบร้อยครับแล้วก็ทำการเปิดรูตรงนี้ให้ทั่ว จะว่าไปแล้วนี่ก็เสียเวลาในการสร้างนะครับค่อนข้างจะนานอยู่เหมือนกันในสำหรับบ้านใต้น้ำนะครับ แล้วก็ยังมีจุดที่แบบว่าผมดีไซน์ว่าน่าจะเป็นจุดที่ใช้ในการเก็บพวกปลาฉลามอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวผมว่าเราจะลองสักพื้นที่หนึ่งดีกว่านะว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ ผมจะต้องเจาะมาทางด้านนี้ก่อน เจาะมาเรื่อยๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บฉลามไว้ด้านล่างตรงนี้สักชั้นหนึ่ง มาดูกันว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ โอเคแล้วก็เปิดตรงนี้ออก จุดที่เราจะเอาฉลามเข้าไปนะครับจะเป็นจุดนี้ครับ แค่เป็นการทดสอบอย่างเดียว โอเคเปิดน้ำไว้ครับ เรียบร้อยครับผมแล้วก็ไปเอาฉลามมานะครับฉลามมาอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวเป็นฉลามไฟ ค่อนข้างจะสวยอยู่ ได้จะถึงแล้วโอเคไป ลงด้านล่างกันเลยดีกว่า ข้างบนนี้ไม่ค่อยสบายไปอยู่ด้านล่างกัน เข้าได้หรือเปล่าไม่รู้เนี่ยตัวมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับเข้าได้ไหม เข้าได้อยู่นะครับผม เหมือนจะเข้ามาผิดนี่ มันต้องอยู่ชั้นล่างโอเคต้องเปิดแบบว่า2ล็อกนะครับ มันจะได้ใหญ่ๆหน่อย เดี๋ยวเป็นล็อกนี้อีกล็อกนึงนะครับ เปิดมาก่อน โอเคแล้วก็เปิดตรงนี้ด้วย มันจะได้ดูสวยๆนิดนึง เป็นแค่การทดสอบนะครับบอกไว้ก่อน มันอาจจะไม่ perfect เท่าไหร่ ทีนี้ก็พาฉลามนะเข้าไปด้านในกันต่ออีกรอบนึง speed ตัวนี้มันไวเกินไปเนี่ยผมค่อนข้างจะ control ยากนะครับ เข้าไปเข้าไป เข้าได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคตัวนี้เข้ามาได้แล้วนะครับ แล้วก็มาไว้ตรงนี้เลย ลำดับต่อไปก็เราขึ้นด้านบนนะครับเพื่อมาดูว่าเวลามันอยู่ใต้น้ำนี่มันสวยหรือเปล่า แล้วก็ปิดตรงนี้ให้เรียบร้อยด้วย กดปิดก่อน โอเคเรียบร้อยครับผม อ๋อมันก็จะมองเห็นได้แต่ว่าสีสันมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลามาอยู่ด้านในเนี่ยน้ำมันจะไม่ใสเท่าไหร่ครับผม มันก็จะเห็นเป็นสีแบบฟ้าๆเขียวๆ แต่มันก็เท่ดีอ่ะ ถ้าเกิดว่าเราทำให้ครบทุกจุดนี่มันน่าจะดูแบบว่าอลังการนะครับโอเคครับผมงั้นเราเป็นว่ากันใน part นี้ครับเดี๋ยวเราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามลงใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ